หลังจากที่ทดลองเชื่อมแล้วก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอตัว แผงหน้าปัดตรงเนี้ย ที่บอกกระแสนะครับ ก็เสียไปนะครับ ผมก็สั่งซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รออยู่ สองสาม วันนะครับ คราวนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการ ต่อใช้งานกันครับ เพราะว่ามันจะคนละรุ่นกัน แต่ว่าขนาดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรแล้วก็วิธีการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ เรามาศึกษาวิธีการต่อใช้งานกันนะครับ เอาตัวเดิมก่อนนะครับ ตัวเดิมตัวนี้นะ ตัวเดิมนี่ก็จะมีอยู่ สี่สายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สายเส้นแรกนะครับ เส้นแรกนี้นะ น้ำเงินนะครับ น้ำเงินนะ เส้นที่สองดำนะครับ เส้นที่สามสีแดงนะครับ แดงนะ เส้นที่สี่สีขาว น้ำเงินนี่ก็คือ input นะครับ input นะ ปกติผมชอบเขียน input อย่างนี้นะครับ ก็ ก็สับทับศัพท์นิดนึง อาจจะไม่อะไรมากมายนะครับ สมมุติเราเขียนว่า input อย่างนี้นะครับ เราก็เขียนย่อๆว่า อย่างนี้นะครับ ถ้า output เราก็เขียนย่อๆว่า O ทับ P นะครับ O slash P อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เขียนเป็น input ไป ดำกับขาวนะครับ ดำกับขาวเนี่ย เขาจะต่อเป็น เป็นลบนะครับ อ่า ลบนะ ลบนะครับ อ่า เป็นลบนะ ดำกับขาวเป็นลบนะครับ ส่วนแดงครับ แดงนี่เป็นไฟบวก สิบสอง โวลต์ครับ ดี ซี นะ ก็จะอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ด บอร์ดของเราเนี่ย มันจะใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี จากนั้นเขาก็จะเข้าที่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ เป็น ไอ ซี นะ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ไอ ซี สามขา ก็เอา ยี่สิบสี่ เข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นกราวนะครับ เป็นกราวเป็นลบนี่แหละ แล้วก็เวลาออกก็จะออก สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เพื่อมาเลี้ยงไอชุดแผงนี้ ไอชุดแผงนี้นะครับ อ่า อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ดูตัวใหม่ครับ คราวนี้ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ก็ลักษณะเหมือนกันสายสี่เส้นนะครับ อ่า ผมก็เขียนเหมือนกันนะครับ เขียนอย่างนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวใหม่คราวนี้ ตัวใหม่ด้านบนเสร็จเขาเขียน เขาเขียนว่า ห้า ห้า โวลต์ครับ ลงมาเส้นที่สองนะครับ เขาเขียนว่า ศูนย์ โวลต์ เส้นที่สามเขาเขียนว่า High นะครับ เส้นที่สี่เขาเขียนว่า Low เอาละสิ ชักยุ่งวุ่นวายนะครับ คราวนี้ ตัว ห้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์เราเข้าใจถูกแล้วก็คือ มันจะเป็นไฟเลี้ยงอันนี้ อันนี้ไฟเลี้ยงนะครับ วี ซี ซี นะ เป็นไฟเลี้ยง ห้า โวลต์กับ กับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวเดิมใช้ สิบสอง ตัวใหม่ใช้ ห้า โวลต์ อ่า ค่อยว่ากันนะครับ ตัวที่สอง ศูนย์ โวลต์ครับ ศูนย์ โวลต์นี่เราก็ให้เป็นลบเลย อันนี้เป็นลบนะครับ อ่า ลบนะ ตัวที่สามครับ High High นี้ก็คือ Input ครับ เขียนอย่างนี้เลยนะ High เป็น Input Low ครับ คราวนี้ Low ก็ความหมายเดิมครับ ความหมายเดิมก็คือ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นลบครับ อ่า มันเป็นลบ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรจะยุ่งยากแล้วนะครับ ส่วนที่ยุ่งยากก็คือเราต้องใช้ไฟ ห้า โวลต์ในการในการป้อนไอ้ตัวนี้นะครับ ไฟ ห้า โวลต์นะ เพราะฉะนั้น ผมก็เตรียมมาเลย หนึ่งตัว อันนี้ก็คือ เจ็ดแปดศูนย์ห้า มันเป็น ไอ ซี นะครับ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า เจ็ดแปด นี้จะเป็นไฟบวก ความหมายของเขานะครับ ศูนย์ห้า ก็คือจ่ายออก ห้า โวลต์ครับ ถ้าเมื่อกี้นะตรงนี้ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ก็คือออก สิบสอง โวลต์ ไฟเข้าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไฟเข้าเท่าไหร่ไม่รู้ จะเข้าต้องเข้ามากกว่า ห้า โวลต์ อันนี้ก็ต้องเข้ามากกว่า สิบสอง โวลต์ เข้ามากกว่า สิบสอง เข้ามากกว่า ห้า เวลาออกมันก็ออกแค่ ห้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ ถ้าเราต้องการเป็นไฟลบ มันก็จะเป็น เจ็ดเก้า ครับ เจ็ดเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไป ก็จะเป็น เจ็ดเก้าหนึ่งสอง เจ็ดเก้าศูนย์ห้า ก็ว่าไปก็เป็นลบ สิบสอง กับลบ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ มานี่นะ อันนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ คราวนี้ตัว ไอ ซี ตัวนี้ ตัว ไอ ซี ตัวนี้มันมี สาม ขา อ่า มี สาม ขานะครับ สาม ขานี่นะ ขาแรกครับ เป็น Input อ่า มาอีกแล้วคำว่า Sub Input ขาที่สองเป็น Ground นะครับ Ground นะ ขาที่สามก็ต้องเป็น Output ครับ เราเขียนง่ายๆอย่างนี้ Output มันก็ต้องออก อันนี้ เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ห้า ครับ สมมุติป้อนมา สามสิบ โวลต์ ป้อนมา หก โวลต์ ป้อนมา เจ็ด โวลต์ อะไรก็ตามแต่โวลต์เข้ามา เวลาขาออกก็ต้องได้ ห้า โวลต์ ดี ซี ครับ มานี่นะ แล้วเวลาเราต่อใช้งานเราก็ เอา ไอ ซี ตัวนี้มาต่อ ต่ออย่างนี้เลยนะครับ เอาไฟป้อน ผมก็จะหาไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี หาป้อนเข้าไป ป้อนบวกกับลบเข้าไป บวกกับลบตรงนี้นะครับ แล้วเวลาออกใช้งานเราก็เอาลบตรงนี้ กับบวกตรงนี้เอาไปใช้งานครับ บางทีเราอาจจะต่อ capacitor คร่อมเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อ C เข้าไปอีกตัวหนึ่ง อ่า ผมก็เตรียมไว้แล้ว ก็เป็น C ตัวนี้ C ตัวนี้สัก สองร้อยยี่สิบ ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับ ก็หาแถวนี้แหละครับ ก็ใส่ใส่ไป สิบ โวลต์ก็ได้ แต่ว่าผมมี สิบหก โวลต์ อาจจะใส่หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แต่จริงๆเราก็ใส่ไปก็ดีนะครับ เวลาใส่นี้เราก็ต่อคร่อมตรงนี้ได้เลย อย่างนี้ก็ได้ครับ เอาขั้วลบกับขั้วบวก เนี่ย บวกกับลบต่อเข้าไปคร่อมอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อเก็บประจุเขาหน่อย ประมาณนี้นะครับ แต่ที่บอร์ดเนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว เนี่ยมันจะมีมีบวกลบตรงนี้ เราก็ต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับ เอาบวกกับลบต่อตรงนี้เลยก็ได้ แต่ไม่ต่อก็ได้ เพราะว่ามันกินไฟไม่มากนะครับ เราไม่ต้องไปเก็บประจุก็ได้ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดู ถ้ามันกระพริบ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 อะไรเงี้ย เราก็ค่อยต่อ ต่อลบเข้าไป ต่อต่อ C เข้าไป คร่อมเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียม เตรียมวิธีการต่อใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเจาะนะครับ ผมก็จะเจาะตรงนี้ เจาะหาที่วางนะครับ หาที่วางว่าเราจะวางตรงไหน แล้วก็ค่อยมาดูวิธีการต่ออีกทีนึงครับ ว่าเราจะจะต่อใช้งานยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะต่อเดี๋ยวเรามาลองทดลองดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้เราใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ถอดออกเลยนะครับ นี่นะ ก็ตามนี้นะครับ ขาแรกสุดเป็นบวก อ่า เราก็ใช้บวกเลยครับ นี่นะ ไฟ ไฟคร่อมเข้าไปครับ บวกนะครับ ขาที่สองนะครับ ขาที่สองเป็นลบ มันก็ใกล้เกินนะครับ ผมเอาขาที่สามเลยนะครับ ขา ขาที่สี่ ขาสุดท้ายเป็นลบนะครับ อ่า เป็นลบเลยนะ ใส่เข้าไป เนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ ก็เปิดไฟครับ จ่ายห้าโวลต์นะครับ จ่ายห้าโวลต์เข้าไป ตอนนี้ผมจ่ายสี่โวลต์ก่อนนะ ลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อย นี่ใช้งานได้ครับ มันก็จะมีขา Input เข้ามาอีกหนึ่งขาครับ คราวนี้ขานี้นะ เป็นขา Input เข้ามาอีกหนึ่งขา ถ้าขานี้มีแรงดันไฟเข้ามา มันก็จะโชว์ตัวเลขขึ้น ก็ลองดูครับ อ่ะ โอเคครับ หยุดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเสียเวลาในการต่อ อันนี้ผมก็ใช้สายนะครับ มันต่อง่ายดี ก็บวกเข้าที่ บวกเข้าตรงนี้นะครับ อ่า บวกเข้าตรงนี้นะ เข้าตามนี้เลย บวกเข้านี่นะครับ ลบ ลบผมเข้าที่ขานี้ ขาโลนะครับ สองขานี้มันตรงกันอยู่แล้วนะครับ ส่วน high นะครับ ส่วน high เป็น เป็นสัญญาณเข้าคือ input นั่นเองนะครับ ก็ผมจะใช้ฐานป้อนเข้าไป ฐานป้อนเข้าไปนะครับ ก็ลองดูนะว่าตัวเลขมันจะ มันจะโชว์ไหมนะครับ เนี่ย สมมุติว่าแค่ แค่มือผมจับมันก็มั่วไปมั่วมาแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้แค่มือจับนะ ไม่รู้กระแสไฟฟ้ามาจากไหน แสดงว่าผมมี ผมมีกระแสไฟฟ้าอยู่ประมาณหกร้อยก่อน เนี่ย อ่ะ คราวนี้เราก็จ่ายไฟเข้าไปครับ จ่ายไฟเข้าไป หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับ จ่ายเข้าไป เนี่ย มันก็โชว์เลย เก้าเก้าเก้า แล้วแต่เขาจะโชว์นะครับ อันนี้เขาก็ใช้ volume ผ่าน ใช้ผ่านต่อ volume นะครับ ผมไม่ได้ทำ volume ให้ ให้เห็นนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นไฟที่หน้าเครื่องนี่มันก็จะปรับตามแรงดันกระแสไฟฟ้าที่มาจากฐานนะครับ แค่เอามือแตะนี่มันก็ได้ละ เออ เขาเพิ่ง เพิ่งสังเกตดูนะครับ เพิ่งทดลองดูนะ ก็ดีเหมือนกัน เนี่ย แตะตรงนี้ครับ แตะขั้วบวก มันเร็วมากกับ C นะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น เป็นสายเก่าของเขานะครับ ผมก็ถอดออกนะ ถอดออกตรงนี้นะครับ ก็เราจะใช้สายเดิมเลยนะครับ ต่อที่ตัวเมนบอร์ดของเขาไปเลยนะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เรียงตามสายเอานะครับ ตัวแรกเป็นไฟ ห้าโวลต์ อ่า เป็นสีแดงนะครับ ไฟ ห้าโวลต์นะ แล้วก็ connector เขาอ่ะ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ อ่า ตัวใหม่นะ มันจะลงมาแบบนี้นะครับ นี่ลงมาลักษณะนี้นะ ด้านนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เวลาเอาออกครับ คราวนี้เวลาเอาออกมันเราก็กดตรงตรงคลิปล็อกตรงนี้นะครับ มันจะมี มีตัวล็อกอยู่นะครับ กดลงไป อ่ะ ตัวที่สอง ลบนะครับ ลบสีดำนะครับ สีดำกับสีขาวก็ได้นะครับ เราก็ใส่ ใส่สีดำไปนะครับ ใส่สีดำไปเลยนะครับ หมุนขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปตัดสายใหม่นะครับ ตัวที่สาม ไฟเข้าครับ สัญญาณเข้านะ เป็น input input คือสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงิน ใส่เข้าไปครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นสีขาว เรียบร้อยนะครับ สลับ สลับเท่านั้นเองนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยตามนี้นะครับ เราเช็คหน่อยนะครับ ตัวแรกเป็นไฟบวกนะ ไฟบวกนะครับ ตัวที่สองเป็นลบสีดำนะครับ ตัวที่สามเป็นสัญญาณเข้านะครับ ตัวที่สี่เป็นลบนะครับ แล้วบอร์ดเขาก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ มันก็จะลงไปเสียบที่บอร์ดนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเราจะต้องเอาไฟบวกออกนะครับ เอาสีแดงออก เพราะว่าสีแดงเนี่ย ถ้าเสียบที่บอร์ดเดิมเนี่ย บอร์ดเดิมตรงนี้เขาจะจ่ายไฟ สิบห้า โวลต์เข้ามา ซึ่ง ไอ ซี เรามันรับไม่ได้นะครับ แล้วก็ถอดออกเลยนะครับ เนี่ย ผมก็กดตรงนี้ครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วดึงออก อันนี้เราไม่ใช้เลยนะครับ เราก็จะใช้แรงจ่ายไฟของเราข้างนอกจาก ไอ ซี ไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ แล้วก็ลักษณะนี้นะครับ ส่วนวิธีการหาไฟนะครับ เราจะหาจากไหนเอ่ยนะครับ ก็เราจะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า นี่น่าจะรับไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ แต่ว่ามันก็จะเยอะเกินนะครับ มันก็จะมี ไอ ซี ตัวหนึ่งตัวนี้ครับ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ครับ ตัวนี้นะ เนี่ยเลย เจ็ดแปดหนึ่งสอง ครับ เราก็ใช้ ไอ ซี ตัวนี้ครับ จ่ายไฟ จ่ายไฟให้กับ ไอ ซี ของเราอีกตัวหนึ่งก่อน ก็ผมจะใช้ ไอ ซี ตัวนี้นะ นี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์ห้า ครับ เอา เอาไฟจากตรงนี้มานะครับ ด้านหลังเลยนะ แล้วก็พลิกไปด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ไอ ซี ก็อยู่ตรงนี้ครับ สามขาตรงนี้นะ ก็จะมี ไฟเข้าขาแรกนะครับ ไฟเข้าขาแรกตรงนี้น่าจะสิบ น่าจะยี่สิบสี่โวลต์ครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ตัวกลางนี่ก็เป็นลบนะครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้มันออกครับ ตัวนี้น่าจะออก สิบสอง โวลต์ครับ ประมาณนี้นะ ออก สิบสอง โวลต์ แล้วก็บัตรคีย์เลยนะครับ เราก็เอา เอาชุดทางออก สิบสอง โวลต์ ตัวนี้มาเข้า มาเข้าขาแรกของเรานะครับ แล้วกาวก็ลงกาวตรงขากลางไป ตรงนี้ฝั่งออกเราก็เอาไปเข้าที่ตัว ตัวนี้ของเรานะครับ สีแดงนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ คงไม่วุ่นวายกันนะครับ ไม่วุ่นวายมากนะ อ่า เดี๋ยวผมต่อให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาอธิบายนะครับ เพราะว่ามันจะยุ่งยากนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก่อนต่อจริงเราก็วัดไฟกันดูสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผม อ่า ตัวนี้มันน่าจะเข้าสัก ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ประมาณนี้อาจจะเป็น เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ ออกไป ออกไป สิบสอง โวลต์ อาจจะเลี้ยงแผงตั้งนะครับ อาจจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ลอง ลองวัดดูครับ แต่ว่าตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะออกไปที่วอลลุ่มชุดนี้แหละ เอาออกไปที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้หน้าแผงตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาวัดไฟตรงนี้ว่ามันใช้ไฟกี่โวลต์กันนะครับ มันอาจจะใช้ไฟ ไฟ ห้า โวลต์ เราก็จะโชคดีนะครับ มันก็ไม่ต้องแปลงมันนะครับ อลองดูนะ ส่วนกราวนะครับ วิธีการหากราว เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่ไอตัวโตๆใหญ่ๆพวกนี้นะครับ แผ่นกว้างๆพวกนี้มันน่าจะเป็นกราวนะครับ ด้านนี้ไม่ใช่นะ ด้านนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งกาวเย็นนะครับ จะกาวร้อนกาวเย็นก็ได้ ฝั่งฝั่งนี้แหละ ชุดของเขาเนี่ยเขาเขาแบ่งไว้นะครับ เราก็ตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้มันเป็น ไอ ซี เจ็ดแปด อาจจะเป็น เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้นะ ผมสันนิษฐานไว้ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขากลางมันเป็นกาวนะครับ อ่า เราก็เช็คเลย เราก็ขูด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 แถวนี้ก็ได้นะครับ ขูดขูดแถวนี้ก็ได้ผม เนี่ย อ่า ขากลางนะครับ เนี่ย ขากลางเป็นกาว อ่า ประมาณนี้นะครับ ขากลางเป็นกาว อ่ะ เดี๋ยวเราลองวัดไฟครับคราวนี้ อ่ะ เปิดเลยนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว ก็เทียบกราวครับ ไอ้หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ก็คือจะไปเลี้ยงที่ที่บอร์ดหน้าหน้าหน้าตู้เรานะครับ อ่า เราลองวัดดูอันนี้ไม่มีนะครับ ถ้า อ่า ถ้าเราวัดตามนี้นะ ถ้าเราวัดตามนี้ ตรงไหนเอ่ย เนี่ย ตัวนี้ สุด สุด สุดมันจะเป็น เป็นกาวนะครับ อ่า สุด สุดจะเป็นกาว ผมก็จับกาวไปแล้วล่ะ สุด สุดด้านนี้เป็นกาวไหม อ่า ด้านนี้เป็นน้ำเงินนะครับ ก็ไม่มีไฟอะไรก็ไม่ว่ากัน อ่า อ่า ลองดูครับ ฝั่งสอง มันไม่มีไฟสักอันเลย จับไม่ได้หรือเปล่า อ่า ได้ครับ ลบสิบห้า อ่า ผมจับผิดนะครับ อ่า อันนี้นะ อ่า สิบห้าโวลต์ครับเนี่ย มันเอา สิบห้า โวลต์ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงแผงข้างบนนะครับ นี่นะ เนี่ย สิบห้า โวลต์นะครับ เลี้ยงแผงบน อันนี้ไฟเข้า อันนี้ไฟเข้า สัญญาณเข้า สาม โวลต์ครับ เนี่ย สัญญาณเข้า สาม โวลต์ ป้อนกลับ สาม โวลต์ อ่ะ ลองดูครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวดู ไอ ซี ตัวนี้ครับ ไอ ซี ตัวนี้มันเข้าเท่าไหร่ครับ อ่า เข้า สิบห้า ครับ อ่า มันเข้า สิบห้า มันจะออก สิบสอง ไหม ลองดูนะ อ้าว มันออก ห้า โวลต์ครับ ออก ห้า โวลต์ก็เราก็ไม่ต้องใช้ ไอ ซี ของเราเลยครับ เราก็เอาไฟ เอาไฟสีแดงมาจ้ำตรงนี้ได้เลยครับ นี่เลย โชคดีมากเลยครับ อันนี้เข้า สิบสอง ครับ เข้า สิบ เข้า สิบห้า โวลต์ แสดงว่ามันเอา สิบห้า โวลต์ไปเลี้ยงแผงตั้งเลยนะครับ อ่า ประมาณนั้นก็โอเคครับ ก็โชคดีไป ผมก็ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ก็เก็บไว้ใช้งานอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อเราก็เอาบวกตรงนี้ต่อเข้า ต่อเข้าทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ ทางออกตรงนี้เลย เอาบวกเข้าตรงนี้เลย แล้วจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ก็อย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็คือเสียบเข้าไปเลย เนี่ยเลยครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไปเรียบร้อย ก็จะสังเกตว่ามันจะไม่มีบวกเท่านั้นเอง บวกเราไปใช้ที่อื่นนะครับ เอาไปใช้อีกตัวหนึ่งไป ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูคราวนี้ เอาบวก อันนี้ลองดูก่อนนะครับ มันไล่ง่ายมากเลยนะครับ ก็บวกต่อตรงนี้เลย เนี่ยเนี่ยต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันจุดเดียวกันวิ่งมาด้านนี้มาถึงนี่เลย ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สายถึงไหม สายมันอาจจะไม่ถึงครับ โยงมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็ตัดก่อน เราแค่ทดลองดูก่อนนะครับ ดีมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เช็คก่อน ก็คิดว่ามันใช้ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองดู ลองต่อดูนะครับ ก็ต่อตรงนี้เลยนะครับ นี่บอกเข้าตรงนี้เลย ถ้าไฟไม่พอเราก็ใช้ capacitor คอมอีกสักตัวหนึ่งไปนะครับ ลองดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอส่องแว่นดูก่อนนะครับ เผื่อช็อตมีอะไรช็อตไหม ไม่ค่อยสวยนะครับ แค่ลองนะครับแค่ลองดูก่อน อ่ะต่อบวกแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไฟเลี้ยงละ ตอนนี้ผมต่อไฟเลี้ยงจอแล้วก็ครบทุกอย่างแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองดูเลยนะครับว่าจะได้ไหม ก็ไล่ไฟไฟเข้าตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะเปิดนะครับสาม สอง หนึ่งอ่ะเปิดเรียบร้อยครับอ่าไฟติดนะครับ ไฟเข้าตรงไหนอ่าไฟไฟมันจะเข้าตรงนี้ ตอนนี้ ยังไม่ได้ปรับกระแสนะครับอยู่ที่สิบหกแอมป์ ประมาณนี้ก่อนเลขเลขสิบหกนะครับอ่าลองหมุนครับ หมุนมันก็ไม่ขึ้นอะไร มันปรับไม่ได้ครับ แต่ว่าวงจรมันมีปัญหาอยู่ ก็เดี๋ยวเราค่อย ดูกันอีกรอบนึงครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่ไล่วงจรพักหนึ่งนะครับเราก็พบว่าตัวต้านทานมันขาดนะครับ ก็คือไฟที่ ไฟที่มาจากจากขากลางนะครับของวัลลุ่มหน้าเครื่องนะครับ ก็คือไฟตัวนี้นะครับ มันก็จะส่วนหนึ่งก็จะวิ่งเข้าที่ตัววงจรอีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวตัวชุดดิสเพย์หน้าจอตรงนี้นะครับเผอิญว่ามันขาด มันขาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดวงจรมันมีปัญหานะครับ ผมก็เลยแก้ไข แก้ไขด้วยการต่อตัวต้านทานสองตัวนะครับ สองตัวก็คือขากลางตัวนี้นะครับขากลางตัวนี้ จะเป็นไฟที่ออกจากวัลลุ่มหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องตัวนี้นะหน้าเครื่องของตัวนี้นะครับ ก็คือไฟไฟมันจะเข้า ไฟจะเข้าขาขาขอบนี้นะครับแล้วก็ไฟออกออกส่วนหนึ่งก็เข้าไปในวงจรนะครับเพื่อปรับกระแส หน้าตู้ให้มันแรง ขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะ ต่อมาที่ตัวตัวจอแสดงผลของเรานะครับ ก็คือตัวนี้แหละตัวที่ผมเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ตัวเก่านะ จากนั้นเนี่ย ก็จะเข้ามาที่ ที่ขาสีน้ำเงินนะครับที่สายสีน้ำเงิน ที่เป็นที่เราเขียนว่าตัวตัว high นะครับหรือไม่ก็ก็ตัวนี้นะครับตัว high นะ อ่าต้องดูวงจรอ่ะตัวนี้ครับอ่าเดี๋ยวดูวงจรนะตัวนี้ครับ มันก็จะวิ่งมาที่ขาสีน้ำเงินเข้าที่ขาสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นผมก็ต่อ R ตัวหนึ่งนะครับต่อ R ตัวหนึ่งลงกาวไปนะครับก็ลักษณะ แบ่งแรงดันลงกาวไปนะครับถ้าไม่ต่อมันก็จะปรับปรับ หน้าตู้ไม่ได้นะครับปรับกระแสหน้าตู้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับคราวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ตั้งเลยเนาะเอาลักษณะนี้นะครับเปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับกระแสนะครับ ลองปรับนะครับ ปรับก็จะหมุนขึ้นได้ปกตินะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่านะครับ ตรงนี้ตัวเลขเขาเขียนว่าสองร้อยเจ็ดสิบนะครับมันก็คงจะ อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็โอเคครับ งานนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็สามารถปรับแก้ไขได้ ก็ตัว ชุดวงจรพวกนี้มันจะเปรียบเทียบแรงดันมันจะเอาลักษณะเอาไฟห้าโวลต์มามาจ่ายเข้าเท่าตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นกระแสจริงๆที่ออกจากตรงนี้นะครับมันแค่เปรียบเทียบให้เราเห็นว่า เวลาเราปรับกระแสขึ้นเนี่ยให้มันมีตัวเลขวิ่งขึ้น ผู้ใช้งานก็จะได้รู้ว่าเออมันสามารถปรับกระแสขึ้นได้นะครับ ถ้าจะปรับจริงๆเนี่ยมันต้องมีตัวตัววัดกระแสตรงนี้พวก R ชั้นหรือว่า ตัววัดกระแสที่มันที่มันดีกว่านี้นะครับ มันมันก็จะหลอกหลอกเรานะครับตัวกระแสจริงตัวเลขจริงๆที่ออกหน้าตู้กับตัวเนี่ยมันอาจจะคนละแบบกันนะครับเขาอาจจะทำลักษณะให้เราดูว่าเราสามารถปรับกระแสได้นะครับ ก็ เหลือไปทดสอบทดลองใช้งานกันดูนะครับว่าจะสามารถเชื่อมได้ไหมนะครับซึ่งตอนแรกก็เชื่อมได้แล้วแต่ถ้าเรามาปรับปรุงวงจรเขาแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมได้ไหมนะครับก็ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบแล้วก็ไปเชื่อมกันดูนะครับ
เดี๋ยวเรามาทดลองเชื่อมกันนะครับ หลังจากที่ซ่อมหน้าจอ display ไปเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถปรับกระแสขึ้นได้แล้วนะครับ ตัวเลขหมุนขึ้นได้แล้วนะ เดี๋ยวผมเอาสักประมาณ ประมาณนี้ อ่า แรงๆหน่อยนะครับ งานนี้ ก็ปิดจ็อบไปอีกหนึ่งงานนะครับ สามารถซ่อมได้นะครับ สรุปตัวเสียก็คือไดโอดบิดเสียก่อนนะครับ ก็เลยทำให้เปิดเครื่องไม่ได้ พอเปิดเครื่องออกมาแล้ว หน้าจอ display เนี่ยก็ไม่ติดนะครับ ก็เสียไปช็อตไปนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ใช้วงจรใหม่ แล้วก็แก้ไขวงจรตัวนี้ ให้สามารถปรับที่หน้าตู้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ